พอดีเมียหิวกุ้งเต้น กุ้งเต้น ก็เลยไปหากุ้งให้ ก็ได้มาอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง หากระมังใส่ก่อน
เยอะอยู่นะ
เยอะเลย กุ้งเต้น กุ้งเต้น ก็จะเป็นใช้อาหารปลาดุก เดี๋ยวเก็บแป๊บนึง เนี่ยอยากกินก้อยกุ้ง <laughs> จัดไปหนึ่งจาน เอาพอกินพอ ไม่ต้องเอาเยอะ นี่ ก็ปลาสลิดก็ติดมาแต่ปล่อย ปลาสลิดน้อย
มีสามอัน
สามอัน ซื้อในอินเทอร์เน็ต <laughs> เมียสั่งให้ เลง กุ้งก็ตัวใหญ่อยู่นะ กุ้งฝอย นี่ ได้ทั้งสาม อย่า อันนี้ดึงยาก
ได้ใส่อาหารอะไรไหม
หัวอาหารปลาดุกปลานิลนี่แหละ หัวอาหาร ถ้าให้ดีก็เป็นหัวอาหารปลาดุก ใส่แบบมัดไว้ ไม่ให้มัน ให้มันได้กลิ่น นี่ นี่ หัวอาหารมัดไว้แบบนี้ มันก็ใช้ได้ต่อ ล่อ เอากลิ่นล่อ นี่เต็มเลย เดี๋ยวเอาพวกนี้ไปปล่อยคืน ปลาซิวปลาสร้อย โอเค